ครับสวัสดีมิตรรักชาว gaming ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยกับ NB M79
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
ก็ตอนนี้เป็นเวลา 6:38 นะครับ ก็สวัสดีตอนเช้าเนาะ สวัสดีตอนเช้าถูกไหมไม่รู้ เพราะผมยังไม่ได้นอนเลยนะครับ พอดีว่ารอเซิร์ฟมันเปิดเนาะ พอดีว่าเขาปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็ ตอนนี้ผมอยู่ในบ้านที่ผม raid นะครับ เป็นบ้านเหล็กเนาะบล็อกสีนะครับ รีบ raid มากเลยจังหวะนั้นคือแบบมั่วมากเลย ทั้งรีบทั้ง กลัวเซิร์ฟจะรีก่อนที่พวกผมจะ raid ได้นะครับ ก็สรุปว่า raid ทันนะ raid ได้นะครับ แล้วก็ได้ M4 มาเนาะได้ระเบิดมานิดหน่อย แล้วก็รองเท้าเหล็กนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้น้องรอนออฟไลน์เนาะหลับไปแล้วแหละ หลับปุ๋ยเลยดูดิ สบาย พี่มันต้องมานั่งเคลียร์ของผมก็จะเคลียร์เฉพาะของที่อยู่ในตัวผมแล้วกันนะครับนี่ก็ ผมว่าผมจะเอาของไว้ที่นี่ก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็จะไป ใช้ระเบิดให้หมดนะครับผมเห็นมีบ้านอีกหลังนึง เหมือนเขาจะโดนเจาะหลังคาไปนิดนึงแล้วนะครับแต่ว่าผมยังได้ยินเสียงเตาอยู่เนาะ ก็เดี๋ยว ว่าจะเอาของไว้ที่นี่ก่อนแล้วกันเนาะ โอเคทุกคนครับยังอยู่นะครับ คือเหมือนเขาจะเจาะมาแล้วเจอเป็นเหล็กเนาะก็เลยไม่มี ใครมาเจาะต่อนะครับ ก็เดี๋ยวผมต่อเอง <laughs> วันนี้มีไดมาแล้วก็ จัดซะเลยนะครับผมจะไม่เอาของไว้ในบ้านเยอะนะครับ พยายามจะแบบ มีแค่ 2-3 เซตนะครับต่อคนเนาะก็ผมมีแค่2คนกับน้องรอนเนาะก็เล่น ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ของไว้ในบ้านเยอะเนาะเพราะเดี๋ยว คนอื่นจะมาเลดบ้านแล้วได้ของไปใช้ฟรีๆนะครับทำไว้ก็ไม่ได้ใช้ ทำเท่าที่ใช้ดีกว่านะครับ เจาะตรงไหนต่อทีนี้ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่ง ไม่ถนัดเรื่องเลดบ้านนะครับ คือเซิร์ฟนี้บอกเลยว่าสนุกมาก เป็นเซิร์ฟแรกที่ raid บ้านเองนะครับ จริงๆเลยพูดตรงๆเลย ส่วนใหญ่จะเป็น ออกแนวโค้งซะมากกว่าเนาะ เจาะลงไปตรงนี้เลยดีไหมวะ มันมองทะลุไม่ได้ใช่ไหมอะ เอาไงดีเอาไงดี ตรงนี้เลยแล้วกัน ไปไป ไหนๆก็เจาะมาแล้ว อ่ะไม่แตกอ๋อโอเค ขึ้นดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย โอ้ห้องของเลย โต๊ะ2เองอะ รู้สึกจะเกลือเลยนะเนี่ย <laughs> อ้าวบิวอยู่นี่เรียบร้อย มีคนนอนด้วย ไม่ยิงเขาดีกว่า เดี๋ยวเอาบิวเลยแล้วกันเนาะ โอ้ยติดดิเออติดเออ อ้าว ลืมครับบิว อันนี้ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะครับเราต้องมีบิวอยู่แล้วนะไม่ใช่มาคาบิวตอนนี้นะครับ ผิดนะนี่อันนี้ผิดนะ ถ้ามีใครได้ยินเสียงผมระเบิดบ้านอยู่แล้วเขา รอวางบิวนี้เรียบร้อยเลยนะครับ โอเค โอ้ย หรือ ปิดข้างบนสักหน่อยเดี๋ยวเขา โอเค เรามาดูของหน่อยดีกว่าจะเกลือหรือเปล่า โอ้อะไร800ได้อยู่ ย้ำนะครับเซิร์ฟนี้เซิร์ฟมาตรฐานเนาะอะไร800นี่ถือว่าเยอะมากนะครับ ก็ บอดี้ฟาร์มมา อย่างอื่นก็ไม่เท่าไหร่เกลือ นี่ไงเตา ติดอยู่เตาเดียว ถ่าน จุกเลย ไม่เป็นไรนะครับ ปลอบใจตัวเองก็ไม่เป็นไร โอเค มาดูกล่องต่อไปจะมีอะไรบ้างไม่รู้ โอ้ยเกลือจุง ลูกโม่มาอันดับแรกเลยก็ ระเบิดลูกเดียว ดินปืน โอ้กำเห็นกำแล้วดีใจนะครับ ผมกับรอนี่สายฟาร์มนะครับสายฟาร์มแร่มาก เตาใหญ่ที่บ้านมี2เตามีเตาต่อให้มีเตาเดียวก็ดับนะครับไม่ติด ไม่ฟาร์มเลยขี้เกียจฟาร์มมากเป็นอะไรที่ ไม่ใช่แนวเลย คนที่ฟาร์มได้เก่งๆนี่ผมนับถือมากเลยนะครับ ตัวเองฟาร์มไม่ได้ไง ดูของ จุกเลยเดี๋ยวทำของใส่ของนิดนึงนะครับ ของเล็กๆน้อยๆผมก็เอาเนาะเพราะว่า อย่างน้อยก็เอาไปย่อยได้เนาะ <coughs> มันยังย่อยได้นะครับ เอาอะไรเอาเหล็กเอาอะไรได้ ก็ ประมาณนี้นะครับของในบ้านเขาไม่ได้มีอะไรเยอะเนาะ โอเค มาดูของกันเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับของที่ได้จากหลังนี้เนาะ ไม่เท่าไหร่กำยังไม่ถึง 5,000 เลยได้มา 4,000 เอ้ยไม่เป็นไรนะครับได้อะไรมา800ก็ถือว่าโอเคเนาะเพราะที่บ้านยังมีของอีกเยอะเลยที่ยังไม่ได้เรียนนะครับ คอนเซิร์ตนี้ไม่ได้เล่นจริงจังนะครับก็เล่นแบบงูปลาปลานะ เล่นเฉพาะตอนคืนด้วยซ้ำนะครับ บางวันก็เข้ามาแบบ5 นาที10 นาทีเข้ามาดูบ้านเฉยๆดูบิวนะครับ ไม่ได้สนใจอะไรเยอะเนาะ ของประมาณนี้เนาะก็ช่วงนี้คลิปอาจจะน่าเบื่อสักนิดนึงนะครับแล้วก็ อาจจะสั้นสักหน่อยเนาะ เพราะว่า คนน้อยครับ ไม่ค่อยมีคน แต่ละเซิร์ฟคนน้อยมากนะครับ มันไม่มีอะไรให้ทำเนาะแล้วก็ไม่รู้จะไปยิงใครด้วยนะครับ จากหาคนยิงก็ต้องมานั่ง raid บ้านแบบเนี้ย <laughs> มันไม่มีอะไรให้ทำสักเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็ ผมจะพยายามหาเซิร์ฟที่มีคนเยอะๆนะครับ หาอะไรสนุกๆมาลงให้นะครับ ก็ตอนนี้สมองอื้อมาแล้ว ก็หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยเนาะ ถ้าชอบบอกต่อ ถ้าใช่ก็กดไลค์เนาะ นั่นแหละไม่รู้จะพูดอะไรต่อละ ผมขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ราตรีสวัสดิ์จ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ